สบายดี
สวัสดีทุกคน
มื้อนี้มาหยัง
มาเลาะเบิ่งเรือไฟเรือใหญ่เนาะ
งานไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บ่ได้งานครับก็เลยพา นางเอกมาเลาะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาครับกำลังสิเริ่มงานครับ มื้อนี้เริ่มงานฮอดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดตุลาครับสิบ สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรก นี่เห็นบ่ห่างมันนี่ นั่นต้นนั้นเขาจูดแล้วไปไปเมืองเขาจูดครับพาไปเมืองเขาจูดแล้วครับ เริ่มมีเรือไฟแล้วครับ
รถของท่าน ให้จอดอยู่ที่
เรือไฟลำแรกประจำปีครับกำลังสิจุดครับ
สนามกีฬากลางจังหวัดนครพนมในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด มันจะสะดวกสำหรับการเดินทางมาชมงานประเพณีไหลเรือไฟมหกรรมไหลเรือไฟคืนพาเข้าแรงในวันที่
จุดได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
สิบ ตุลาคม วันที่ สิบ ตุลาคมทางจังหวัดเป็นเจ้าภาพ จัดงานมหกรรมพาข้าวแรงและมหกรรมไหลเรือไฟ โดยเรือไฟลำแรกที่จะออกมาในคืนวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก็จะตรงกับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
ขอโทษนะ
อืม
หน้าเหมือนกันเลย
<laughs>
<laughs> หน้าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยวะ
ว่าแสดง
เคยเห็นบ่นี่เคยเห็น
ประเพณีที่ยุ่งยากที่สุด
ต่อไปก็สิได้เห็นแต่แบบนี้แหละครับ
ประเทศไทยชิ้นงานหนึ่ง
แต่ห่างรูปมันนี่ล่ะ
เบิด
ไทยตาดบ้านพึ่ง
อ่ามีอันนี้มาอีก
มีหยัง
หมา
เขียนโบราณ
อืม
ไปขี่ขามเล่าเลยไป
<laughs> เห็นเห็นแต่ในอันในหนังค่ะนะหนังโจรน้องไผ่
อ่า จนบังไฟ
<laughs> ได้หนังโจรน้องไผ่
มันมีอยู่มือหนึ่งที่สามารถปราบในห้อยสิงได้ปะ <laughs> แต่ว่ามัน เจ้าสิอ้าไปหามันบ่ ทำไมอุ้ยยังไม่อ้าไม่หามัน
อ่ะอันนี้ซุ้ม
เพราะว่ามันเป็นโป๊
สวยงามมาก ทำด้วยอะไร
ที่ตอนนี้เห็นเป็นกลางอยู่ครับยังบ่ได้จุดไฟคือคือมันยังเบิ่งบ่ออกว่าเป็นรูปหยังครับ เพื่อต้องจุดไฟก่อนแล้ว มันจังสิเป็นรูปเป็นร่าง มันจะโค้งไม้ไผ่ครับบักใหญ่ ของอำเภอเรณูนคร พุ่นน่ะโอ้บ่เห็น ลำแรกของปีปล่อยออกมาแล้วครับ คนยังบ่หลายปานใด มันเป็นวันแรกครับ เลยบ่ค่อยมีคนปานใด อ่ะปล่อยมาแล้ว
ยังบ่รู้
จุดพลุน้อยมาแล้ว พอสิเราสิย่างไปเมืองแลนด์มาร์คปะ กว่าสิฮอดแลนด์มาร์คป๊าดบ่แม่นไกลๆ
กลับมานะ
สุดที่สุดนครพนม สุดจังใดวะติ <laughs> จากแลนด์มาร์คมาฮอดพี่ <laughs> มาฮอดหม้องเพิ่นจุดครับ สุดที่สุดโอ้ยังหลายลำอยู่ตัวนี้ ไปลักจุดปะ จุดเลยเฮาไป
ไปเยอะไปแล้ว
จุดมื้อนี้จุดลำเดียวครับ จุดเรือไปลำเดียว เป็นมื้อแรกครับเพิ่นสิจุดโชว์ซื่อๆ
อาควายเซ็กบุ๊ก
ฮะ
ควายเซ็กบุ๊ก
กบคือหยัง
ทะเลสัน
หมวก
แม่
โอ้ ปวดขา <laughs> <laughs> ปวดขา โอ้ พากันมาย่างออกกำลังกายซื่อ ใช่ละรถอยู่ไสบัด
เดี๋ยวพูน
ให้ว่าพุ่นเขา อยู่พุ่น
เดี๋ยวพูน
<laughs> พุ่นยาวเลย เดี๋ยวไปหาเลาะ กินแนวแซ่บๆลูกชิ้นใหม่หนึ่งก็พอ <laughs> แล้วก็ไปนอนเนาะ
จากสิบสาวะ ถามจริงนะคือ
โอ้บนเศษไม้ไผ่ครับเศษไม้ไผ่เพิ่นเอามาเฮ็ด เพราะมันน้อยๆ พุ่นน่ะตั้งหลายลำครับ โอ้ใส่ไม้ไผ่บ่แม่นน้อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่ได้จุดไฟอ่ะ ข้างใต้ก็สิไปทุ่นด้วยถัง คล้ายๆก็เป็นนั่งร้านล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเอาไม้ไผ่เฮ็ดเนาะ โอ้บ่แม่นน้อยๆครับ โครงสร้างมัน กว่าจะได้ความสวยงามเนาะ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ เป็นจั่งใด งานไหลเรือไฟ
อะไร
เมื่อย
หอยงาน
ตื่นเต้นบ่แปลกตาบ่
แปลกตา
แปลกตาสำหรับคนบ่เคยเห็นเนาะ ถ้าผู้เคยเห็นแล้วมันก็ มันก็ธรรมดา แต่ว่าก็ครั้งหนึ่งก็ต้องได้มาแม่นบ่ล่ะมาสัมผัสเพราะเขา พอได้เว้าได้แม่นบ่ เคยมาแล้วเคยไปแล้วเคยเห็นแล้ว
แม่น หนึ่ง หนึ่งปีมีเธอเดียว
เออหนึ่งปีมีเทื่อเดียวแล้วก็รู้ว่าเออเขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่ากว่าสิเฮ็ดได้นี่งาม ยากแม่นบ่
แม่น
มึงไม้ไผ่ถ้าเจ้าตัดมาเนี่ยโอ้กว่าเขาสิเฮ็ดได้นี่เฮ็ดออกมาแล้วก็งาม ก็สมอยู่ แต่ว่าถ้าผู้บ่เคยมาก็คือว่าล่ะครับ มันก็สิเป็นสิ่งแปลกใหม่ตื่นเต้น ทุกอย่างล่ะครับในโลกนี้ หม้องใดเราบ่เคยเห็นเราก็อยากเห็นแท้ล่ะแม่นบ่ ว้าย <laughs> อ้ายคิดว่าโง่อยู่ เออหม้องใดเราบ่เคยเห็นเราก็อยากเห็นธรรมดาเป็นของธรรมดาครับ แต่ว่าโอ้แปลกๆอัน งานไหลเรือไฟมีซุปี ไปแล้วก็ส่ำนั้นบ่แม่นเดะครับผู้บ่เคยเห็นก็มีอยู่ครับ เส้นละทางเราเลี้ยวไป เราต้องเลี้ยวไปนี่ เป็นเส้นตัดใหม่ เป็นเส้นตัดใหม่สำหรับครับผมคลิปนี้ครับอุ้ย เสียวดากแท้ <laughs> เสียวถ่ายแต่มันบ่มีไฟแดง วันนี้อาจสิถ้าเพิ่นไหลหลายๆอาจสิพาเมืองอีก พาเมืองกันขบวนมีรูปนั้นรูปนี้อีกอยู่ครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะช่อง YouTube นี่จนสิตำกันเนาะ <laughs> กล้องก็จะเบียกไปแล้ว กล้องเจ้าของอันคีบไปเอา
กองซ้ำหัว
เออเฮาไปเอาบรรยากาศดีกว่าบรรยากาศว่าครั้งหนึ่งแม่นบ่ ครั้งหนึ่งเฮายังเคยได้มาสัมผัสแล้วงานประเพณีไหลเรือไฟว่าซั่น
อืม
เออขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมจังซี้ ได้มาเห็นด้วยกับตาจังซี้เออ เบิ่งบรรยากาศ สวัสดีครับผมคลิปนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ